สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel อคิลลิสนะครับสำหรับช่องนี้จะเป็นช่อง cast เกมต่างๆมากมายนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกมที่ผมจะทำต่อไปก็คือ Star Wars Jedi Fallen Order นะครับ
Don't stand out. Accept the past.
Execute Order 66.
Trust no one. Trust only in the Force.